ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็ขอยืนยันค่ะ ขอยืนยันความ บริสุทธิ์ใจนะคะ ความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมา ไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไป ดิฉันเอง ไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลยนะคะ ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้งว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอ นั่นก็คือชีวิต ของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือน ดิฉันตั้งใจจริงๆ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่าจะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้น ไว้ให้ได้นะคะคำตัดสินของศาลในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลัน นะคะ เราก็ต้องมาช่วยกันค่ะ ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่าย รัฐบาลเอง ฝ่ายค้าน นะคะ ประชาชนเอง ทุกๆคนก็ต้องมารวมใจกันค่ะ สร้างเสถียรภาพ ทางการเมืองของเรา ให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ ให้ไม่มีจุดเปลี่ยนอย่างฉับพลันเช่นนี้ อีก ดิฉันต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันทำงาน เพื่อประเทศชาติมาเกือบ1 ปีเต็ม ดิฉันมีความภาคภูมิใจ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ได้ทำเพื่อประเทศชาตินำประสบการณ์นำความตั้งใจมาเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติ เพื่อจะให้ประเทศไทยของเราเต็มไปด้วยโอกาส ดิฉันคิดค่ะว่ายังไงก็ตามรัฐบาล ต่อจากนี้ก็จะนำในเรื่องของโอกาส กลับมาให้พี่น้องประชาชน ให้ได้ ดิฉันเองก็จะคอยติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็คอยเป็นพลังที่ดีให้กับประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ